สวัสดี สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
เอามันก็เหลี่ยมแต่เว้นจังสิอันมื้อนี้กินกาแฟ กินกาแฟอ่า กินกาแฟอันนี้ค่ะ พี่น้องกินกาแฟยามบ่ายๆค่ะ พี่น้องแฟนสิไปเฮ็ดงาน นั่นล่ะค่ะ เขาอยากกินเอ่อขนมปังเขาแล้วก็กินกาแฟแต่ว่าเขาบ่กินกาแฟค่ะพี่น้องเมียกินผู้เดียวนี่กาแฟ
J'en veux pas, moi.
Tu veux pas
Non, pas de café.
café? Pas café?
C'est bon?
Oui, j'ai dit euh, tu les travail pour travail. Voilà,
Mhm.
voilà. อันนี่มากินนี่ค่ะพี่น้อง
Allez.
มากินนำกัน อันนี้อหย่างก็จะเป็นก็มั่งนะนี่
Un pain au raisin.
Pain au raisin pain au raisin องุ่นค่ะพี่น้ององุ่นข้าง ใน pain au raisin oui นั่นล่ะ
Ah, on voit mieux au final.
Là ça s'appelle comment?
Des pains suisses.
Des pains suisses.
Suisses.
Suisse voilà นั่นแหละเออ
Voilà.
เนี่ยช็อกโกเอ่อช็อกโกแลตข้างในค่ะพี่น้อง อันนี้แซ่บมากินอยู่
Mhm.
นี่ก็ pain au chocolat เป็น ขนมปังฝรั่งเศสค่ะพี่น้องนี่
Pain au chocolat.
ขนมปังมาจาก boulangerie นี่ครัวซอง ของขึ้นชื่อฝรั่งเศส
C'est bon ça.
<laughs> มาค่ะมาพี่น้องกินนำกันค่ะ Vas-y กันนี่วิอืมอืมหอมหอม
Tiens, j'ai mangé ça.
ออกมาจากอ่าร้านอ่าขายขนมปังฮ้อนๆ
Mhm.
C'est bon?
Mhm. Mhm. Le chocolat puis de la crème dedans. Mhm.
กาแฟใส่นม ใส่นมแล้วก็ใส่ไข่
Mhm.
<laughs> อืมชื่นใจ ขอกินอันนี้ค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องมากินนำกัน ใครอยากกินยกมือขึ้น อืม อืม หอม อร่อย C'est bon.
Ouais, c'est bon.
อืม
Mhm. Mhm.
แซ่บอันนี้เป็นชื่อว่า pain raisin ภาษาฝรั่งเศสเขาอ่ะมันเป็นในองุ่นอบแห้งค่ะพี่น้อง เขาใส่ข้างในองุ่นอบแห้ง
Mhm. Mhm.
Maintenant,
C'est ça, c'est euh, original euh, français นั่นเอง Français ça.
bah oui, hein, un croissant pain au chocolat, oui. Hein.
Déjà euh,
Ça, c'est français, oui, c'est sûr.
oui, déjà croissant pas pas choc euh, non, pas chocolat, oui.
Hmm.
Déjà euh, français original.
Ah, hein.
Là c'est quoi?
Pain au raisin, aussi.
Aussi?
La même chose. Tout c'est c'est bon, les Français.
ถาม
Tout c'est bon.
ถามเขาว่าอัน ถามเขาว่ามันเป็นดั้งเดิมแม่นบ่ของไอ้ขนมปังฝรั่งเศสแม่นเขาว่าอันนี้ใช่แน่นอนอันนี้ก็ใช่เขาว่า ขนมปังฝรั่งเศสนี่จะอร่อยที่สุดเพิ่นว่า อร่อยที่สุด
Mhm.
Dans le monde เนอะนั่นเอง
Matin, c'est bon.
Dans le monde c'est bon.
Bah oui, le matin, c'est bon ça. Avec le café.
อืม
Hmm. Ou l'après-midi, hein, n'importe. Hmm.
ต้องกินกับเป็นอาหารเช้าค่ะพี่น้องเป็นอาหารเช้าเอ่อ กินกับกาแฟเขาว่า ส่วนมากคนฝรั่งเขาสิกิน เนี่ยกับกาแฟขนมปังแต่ว่าบ่บ่บ่แม่นทุกคนเด้อค่ะทุกคนเขาก็กินแค่ขนมปังเปล่าๆซื่อ แล้วแต่ นั่นล่ะ เฮากินยามบ่าย <laughs>
Hmm.
บ่มีหยังเฮ็ด <laughs> บ่มีหยังเฮ็ดออกไปไอ้ ร้านขายขนมปัง
Hmm. Ah, et puis, euh, ah, comme ça, ah, c'est tout.
มองเตพี่น้อง มอง ดิสเปน เพโน
Un pain au chocolat.
อร่อย
Attention, bientôt il n'y en a plus.
เขาบอกเอ้ยเขาบอกระวังเด้อ อีกจักหน่อยก็สิหมดแล้วเขาบอก <laughs> ฟ้าวกินให้ทันเขาเขาว่า อันนี้กินอันนี้ดี กว่า
Hmm, ça va.
กินอันนี้ดีกว่า
Ça va, c'est bon quand même. Hmm.
อืม
Hmm.
อืม
Mais c'est bon ça.
C'est bon.
Voilà.
ติดปาก แซ่บ
Hmm.
อร่อย
Bah oui, hein. Quand c'est bon, on parle pas. Quand on doit parler beaucoup, c'est pas bon, là.
เขาบอก
Ah, ça demain.
กินบ่เว้าบ่ปากนั่นนั่นหมายความว่าอร่อย นั่นก็นั่นหมายความว่าอร่อยมากแซ่บไอ้เธอเธอกินไปเธอกินไปเว้าไปเว้าหลายแสดงว่าเธอบ่แซ่บพะนะ
Voilà. Bah, c'est bien. Mmh. Non.
เนาะ
Prends-toi si tu veux.
เนาะ
Hein?
ควาควาซองปลาทูมา
Ça, c'est ouais, les croissants au beurre, ça. Mmh. On mangera demain. Mmh. On mangera demain. Demain matin.
อันนี้ก็แซ่บช็อกโกแลตอยู่ข้างใน
Mmh. Voilà, un petit goûter sympathique.
สรุปแล้วคลิปนี้ คิดฮอดบ้านค่ะพี่น้อง สิเว้า สิอธิบายให้พี่น้องฟังก็นี่ ปีที่สองเราบ่ได้กลับค่ะคิดฮอดบ้าน คิดคิดฮอดบ้านเพราะหยังเพราะอัน เริ่มปลายปีที่แล้ว Attention de caméra นะ ปีปลายปีที่แล้วอ่ะ ปลายปีที่แล้ว ได้ข่าวพี่ชายคนใหญ่ป่วย ล้มขากระดิกบ่ได้นั่นล่ะ ล้ม ผลสุดท้ายเป็นไอ้มะเร็งกระดูก ท่อนล่างนี่อันนี้หมดเลย ท่อนล่างนี่แบบขยับตัวบ่ได้กลายเป็นคนเอ่อพิการไปแล้ว เป็นเอ่อวัณโรคกระดูกบ่แม่นมะเร็งกระดูกครับเนาะเว้าถูกบ่เมื่อกี้โอ้ยเว้าซะแม่นปวง วัณโรคกระดูกค่ะพี่น้องสรุป พี่ชายแล้วมาพี่ชายคนใหญ่แล้ว อีกมา อีกมาอีกบ่โดนน้องชายคนน้อย ไปตรวจเจอลูกโรคตับ ตอนนี้ก็อาการแบบรอแร่รอแร่ เฮาก็ได้เฮาก็ได้ <laughs> เฮาก็ได้เห็นแต่อยู่ในไอ้กล้องคุยกัน นี่ ใจใจอยากไปใจอยากไปบัดนี้แม่กับเฮาก็เฒ่าแล้วอ่ะคนหนึ่ง บัดนี้ล่าสุดอาทิตย์ที่แล้ว พี่สาวคนที่ดูแลแม่ทุกมื้อเนี่ยอยู่บ้านใกล้ๆกัน ปวดข้อเจ็บข้อหมอสันนิษฐานว่าเป็นไอ้ไทรอยด์บ่บ่แม่นถ้าไทรอยด์ อาการของไทรอยด์สิบ่สิบ่เจ็บ เป็นก้อนอยู่แถวเนี้ยไทรอยด์สิบ่เจ็บแต่พี่สาวเจ็บ เจ็บซุมื้อ สิไปเอ็กซเรย์เบิ่งว่าเป็นหยังภาวนาขออย่าให้เป็นโรคนั่นน่ะค่ะนั่นล่ะ คิดคิดคิดนำทางบ้านคิดนำเฮ็ดงานไปก็เนี่ยกินกับพี่น้องนี่บ่แม่นว่าสิมีความสุขเด้ข้างใน ก็นั่นล่ะค่ะ ก็ได้แต่คิด หาโอกาสปลายปีเพื่อโควิดอันนั้นแล้วได้กลับบ้านเนาะเนาะค่ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะ เว้าเว้าให้พี่น้องฟังความในใจ นั่นล่ะค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ซะก่อนค่ะไว้พ้อกันคราวหน้าสวัสดีค่ะ